สวัสดีครับ อยู่กับช่องนัด จักริน Official ครับผม มื้อนี้สิพากันไปใส่ตุ้มกุ้งครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็กำลังขี่รถออกไป หลงทางเพิ่นว่า หลงทาง หลงทางเพิ่นว่า เลี้ยวรถกลับว่า นี่ ฮอดจอดแล้ว นี่ปลาแดกเพิ่นว่า นี่กระท่อมเพิ่นว่า นี่กำลังย่างไปบาด ก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง บันไดก็ขั้นน้อยๆ นี่ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว นี่ฮอดที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับ หาหม่องลงบาดนี้ หาหม่องลง สั้นๆ ก็หม่องลงเพิ่นก็ได้ <coughs> โอ้ จอด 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 โอ้ย ตกน้ำซะเนาะ เกือบมึง นี่ใส่หม่องนี้เพิ่นว่า เยี่ยมเพิ่นว่า นี่โซ่ตุ้มกุ้ง สวัสดีครับเพิ่นว่า นี่ นี่ใส่ปลาแดกบาดนี้พี่น้อง จักสูตรใดอะ ใส่ปลาแดกกับอันหัวอาหารปลาดุก สูตร <coughs> บ้านๆ นี่ล่ะ สูตรมั่วซะ เอา นี่ นี่ กำลังสิใส่ครับพี่น้อง เตรียมตัวใส่เด้ เสียบลงบาดนี้ เสียบแล้ว เสียบลง ยังบ่แล้วเด้ ยังบ่แล้ว หาไม้ก่อน เพิ่นว่า หาไม้ก่อน นี่ เฮ็ดแล้ว เพิ่นว่าเฮ็ดแล้ว เห็นไม้เสียบแล้วพี่น้อง นี่ เสียบไป ซืด อืด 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 โอ้ย นี่ใส่แก่นๆ มา แก่นนี่มัดเชือก เพื่อกันมันล้ม ยามแล้ว พอกินครับพี่น้องครับ ได้บ่ได้ดอก นี่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube นัด จักริน Official นำแน่เด้อครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ